สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ สสโบค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ในจังหวัดเนี่ยนะคะ แล้วก็พบกับพ่อแม่พี่น้องหลายท่าน ก็มาแจ้งว่าตอนนี้ข้าวเนี่ยเป็นโรคอีแดงนะคะ ก็เลยประสานผ่านท่านเกษตรจังหวัดท่านวีระเข้าไปค่ะ ท่านวีระก็ได้นำเกษตรเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบให้แล้วนะคะ แล้วก็ท่านก็เลยฝากมากระจายข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใครที่มีข้าวเป็นโรคอีแดงเนี่ยก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆค่ะ ดังนี้นะคะ ก็ท่านก็เล่าก่อนนะคะว่าในส่วนของช่วงตั้งแต่ปลายธันวาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยอากาศของสุโขทัยก็ค่อนข้างหนาวค่ะ ประมาณ ยี่สิบ องศาก็เลยทำให้ข้าวเนี่ยเอ่อมีอาการใบเหลืองซีดแคระแกนแล้วก็ไม่ตอบสนองต่อปุ๋ยเคมีค่ะ เพราะฉะนั้นจนกว่าที่อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นเกิน ยี่สิบ องศาเนี่ยค่ะ ท่านก็เลยแนะนำให้เกษตรกรทุกท่านนะคะ งดใส่ปุ๋ยเคมีทุกชนิดค่ะ และให้ฉีดพ่นธาตุอาหารเสริมสังกะสี เพื่อปรับสมดุลให้ต้นข้าวมีความแข็งแรง และทนทานต่อสภาพอากาศหนาวได้ดีขึ้นค่ะ พอเรารอจนถึงอุณหภูมิสูงกว่า ยี่สิบ องศาเนี่ย ก็จะแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยเริ่มหว่านปุ๋ยสูตร สี่สิบหกขีดศูนย์ขีดศูนย์ ในอัตราไร่ละประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลค่ะ ตัวนี้ก็จะกระตุ้นการเจริญเติบโตของข้าวให้ดีขึ้น ตรงนี้ท่านเกษตรวีระเนี่ยก็ฝากเน้นย้ำให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ว่าไม่ต้องกังวลไปปัญหานี้แก้ไขได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยากค่ะ